สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ บัตรประชาชนเป็นเหตุชาวเน็ตชวนเสนอ สิ่งที่ควรระบุในบัตรนะครับ เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม จากกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ กล่าวในรายการคืนความสุขให้คนในชาติ ซึ่งออกอากาศเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2558 ทางโทรทัศน์ รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยว่า ในปี 2560 บัตรประชาชนน่าจะมีการระบุอาชีพและรายได้ เพื่อแยกแยะให้ได้ว่ารัฐบาลจะได้งบประมาณอย่างไรให้เหมาะสม ซึ่งต่อมาพล ตรีสรรเสริญแก้วกำเนิด โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงแนวคิดทำบัตรประชาชน ระบุอาชีพและรายได้ว่า การแสดงข้อมูลมีจุดประสงค์ที่ชัดเจน ที่จะนำไปช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อย ไม่มีละเมิดสิทธิมนุษยชน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากแนวคิดดังกล่าวทำให้ในโลกออนไลน์ตามหน้าเพจของ Facebook ต่างๆ ปรากฏข้อความและโพสต์แสดงความเห็นต่อกรณีการระบุอาชีพและรายได้ ลงในบัตรประชาชนอย่างหลากหลาย เช่นเพจมงุมมงาหลา ลงภาพ วาดตัวละครเข้าไปเที่ยวในผับ แล้วยื่นบัตรประจำตัวประชาชนให้การ์ดดู ก่อนจะถูกปฏิเสธเมื่อเห็นรายได้ของเจ้าของบัตร เพจ Skillman EXE นะครับลงบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมคำถามว่าจะระบุอาชีพกับรายได้อย่างไร และตรงความจริงหรือไม่ ขณะที่เพจ Tech Comic and Movie ไทยลงภาพแซวการ์ตูนคอมิก เดดพูลว่ามีอาชีพเป็นทหารรับจ้างเงินเดือน 9,000 บาท นอกจากนี้ในโลกออนไลน์ได้มีการสร้างแฮชแท็กสิ่งที่ควรระบุในบัตรประชาชน เพื่อเสนอความเห็นในสิ่งที่ต้องการให้มีบนบัตรประชาชน มีการเสนอสิ่งที่ควรระบุในบัตรอย่างหลากหลายเป็นที่สนุกสนานนะครับ